สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ไปส่งของแถว ถนนมนตรี โอ้ยเฮียฝุ่นร่วงเต็มหัวเลย วันนี้ยังไม่ได้มาเลยฮะแถวมนตรีเนี่ย วันนี้ไปแต่โอ้โหโดดไปนู่นเลยนี่ก็ไม่ค่อยได้มาแถวนี้เท่าไหร่ โอ้ย ไปเลยลูกพี่ แต่ว่าลูกค้าแจ้งมาอยู่ว่าอยู่มนตรีซอย13นะฮะ ผมก็จะยังไม่โทรแล้วกันเดี๋ยวลองไปก่อนไม่แน่ใจว่าจะหาเจอหรือเปล่านะแต่ว่าเขียนบ้านเลขที่มาน่าจะดูบ้านเลขที่ได้อ๋อ โอ้ย คันนี้ก็เลี้ยวอีก พอตอนเย็นแดดก็ไม่ค่อยร้อนฮะ แต่ผมก็จะง่วงนอนเหมือนกันเนี่ยตอนนี้ <laughs> วันนี้งานไม่ค่อยมีด้วยฮะซอยนี้ปะวะ ซอย6โอ้ซอย13น่าจะอีกไกล โอ้ย โหแถวนี้รถ คนเยอะเลยฮะ โอ้ย ซอย10 11 11อ่ะ 11/12ซอย12ซอย13แล้วข้างหน้าแน่นอน โอ้โหแม่อยู่ทางนู้นเลยฮะ เฉย อ้าว ไอ้เหี้ย ซอย13อยู่นู้นอีก โอ้โห สาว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  ไอ้เหี้ย33อยู่นี่ อึ๊บ ขี่เลย 212 213/2 213/2 213/2 นู่นนะวะให้ยืนรออยู่นู่นปะวะ213/2หรือว่ากูต้องโทรวะเนี่ย213/2 213/2ตรงไหนวะ เจอแต่211โทรก็ได้วะ เดี๋ยวลองโทรดูฮะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับโทรจากฟูดแพนด้านะครับ
ค่ะ
ครับบ้านอยู่ตรงไหนครับ
บ้านเข้ามาในซอย13นิดเดียวค่ะ อยู่ทางขวามือประตูรั้วสีม่วง
อ๋อผมเข้ามาซอยมนตรี13แล้วฮะ
ค่ะ เข้ามานิดเดียวอยู่ทางขวามือค่ะเดี๋ยวมีคนมาถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ
โอเคครับโอเคครับ ข้างหน้านี่แน่เลย ทำไม200 บาทครับ ครับผม อ่ะ